หลังจากที่ทางผมนะครับได้กลับมาเล่น Dark Side แล้วเนี่ย ผมก็ได้พูดถึงนิสัยอันหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า Blood Plague Survivor หลายคนนะครับที่เล่นมานานแล้ว รวมถึงผู้เล่นใหม่นะครับยังไม่ทราบว่านิสัยนี้เนี่ยมันดียังไง มาเดี๋ยวบอกให้ฟังนะครับว่าทำไม trait นี้เนี่ยมันถึงเป็นนิสัยที่ผู้เล่นหลายคนนะครับต้องการตัวมากๆ ความสามารถพิเศษของ Blood Plague Survivor นะครับจะทำให้ตัวละครตัวนั้นไม่มีวันติดเชื้อ Blood Plague จากการโจมตีของซอมบี้ Blood Plague นะครับไม่ว่าจะมาจากควันพิษ Bloater หรือจะมาจาก Plague Heart หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการโจมตีของซอมบี้ Blood Plague นะครับจำไว้เลยว่าทุกอย่างไร้ผลนะครับ แต่ช้าก่อนคุณฟังก่อน ตัวละครนะครับยังตายได้นะฮะเขามีสภาพเป็นครึ่งเทพ ครึ่งมนุษย์นะครับ เลือดยังลดอยู่นะ การโจมตียังเข้าเนื้ออยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าเห็นควัน Blood Plague แล้วเอาหน้าเข้าไปทิ่มนะครับ ใจเย็นก่อน เราไม่ทำแบบนั้น หยุดหยุดก่อนเลย ตัวละครนี้หายากนะครับ อย่าทำแบบนั้นนะครับ ช้าก่อนนะ อีกเรื่องนะครับ มีสอบถามเข้ามาว่าเรทารอนสามารถมีนิสัยแบบนี้ได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะครับ นิสัยเรทารอนเขา fix ไว้แล้ว ส่วนการหานิสัย Blood Plague เนี่ย มันต้องมานั่งกดสุ่มก่อนเริ่มเกมนะครับ ถามว่านานแค่ไหน ตอบไม่ได้ <laughs> ตอบไม่ได้จริงๆครับ มันอยู่ที่ดวงล้วนๆเลยนะ แต่จำไว้ก่อนนะครับว่า มีสติกดค่อยๆ กดก็ได้ ไม่ต้องรีบ อ่านดีๆ ถ้ากดแล้วเจอแล้วกดพลาดไปเนี่ย วนใหม่นะครับ <laughs> แล้วกว่าจะมานะคุณมันไม่ได้หาง่ายๆนะครับ หายากมาก รวมถึงวันดีคืนดี หากเพื่อนๆนะครับ เอาคนเข้าบ้าน แล้วเขาเนี่ยมีนิสัยเป็นแบบนี้นะครับ รักษาเขาไว้นะ เพราะตัวละครแบบนี้ครับ หายากมากๆ อย่าทำเขาตายนะครับ เตือนแล้วนะ